สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ กับวิเคราะห์กราฟหุ้น 20 ตัว หลังปิดตลาดบ่ายนะ โอ้โห วันนี้ก็ ปรับอารมณ์กันไม่ทันนะ เมื่อ วานตบหัวทิ่มนะ วันนี้ดึงขึ้นมาแบบ เหมือนคนจับกดน้ำอ่ะ กดลงไปแล้วก็ ยกหัวขึ้นมานะ ก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน 20 ตัวนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี Delta KBank Gulf Advance CPALL BBL PTTEP KTB PTT SCB AOT INTUCH TRUE KCE BDMS CPN CZ IVL BTS แล้วก็ TTB ตามลำดับนะ ไม่เป็นการเสียเวลาก่อนที่เราจะไปดูหุ้นต่างๆ เรามาดูที่เซ็ตก่อนนะ เซ็ตยังคงเป็นแนวโน้มขาลงนะ ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงถึงแม้ว่าบวกขึ้นมาที่ 18.23 จุดหรือคิดเป็นบวก 1.33% นะ ก็แนวรับของเซ็ตอยู่ตรงนี้นะ แนวต้านอยู่ตรงนี้แนวรับ 1,361 มีตรงนี้อีกทีนึง ขอดูเป็น time frame 1 ชั่วโมงหน่อยนะ1 ชั่วโมงเนี่ยเขาทำฐานตรงนี้เห็นไหม ให้ตัวนี้เป็นแนวรับ แล้วก็1 ชั่วโมงตรงนี้ก็เป็นแนวต้าน จุดสังเกตนะ จุดสังเกตคือว่า พรุ่งนี้นะ ถ้าจะไปต่อต้องสามารถทำ ไฮสูงกว่า 1,395 ก็คือ สูงกว่าแนวต้านตรงนี้นะ 1396 นะ 1396 ไปต่อ ถ้าทะลุตรงนี้นะ ไปต่อ แต่ว่าถ้าหลุด ตรงนี้ 1370 เรียกกลมๆ ถ้าหลุด 1370 ร่วง หลุด 1370 ร่วงต่อนะ ก็จะไปตามแนวโน้มหลักนะ ก็ 2 ตัวเลขนี้ เป็นตัวเลขสำคัญสำหรับวันพรุ่งนี้นะ โอเค ก็ แต่ว่าวันนี้ก็เอาตามหน้างานนะ ก็คือ มันก็ขอให้เด้งขึ้นไปเรื่อยๆนะ ขอให้เด้งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นคือ แท่งราคามันยังไม่เปลี่ยนสีไง นะ ยังไม่เปลี่ยนสีก็เลยยัง พูดได้ไม่เต็มปากนะ ยังพูดได้ไม่เต็มปาก นะ ว่ามันจะกลับตัว เพราะว่าสัญญาณการกลับตัวก็ยังไม่มีนะ สัญญาณการกลับตัวก็ยังไม่มีนะครับ โอเค แต่ใดๆก็ตามก็ หุ้นหลายๆตัวนะที่เรามองว่ามันจะเป็นตัวนำตลาดพาตลาดขึ้นไป ได้เนี่ยก็บวกกันทั้งหมดนะเริ่มต้นตัวแรกที่ตัว เดลต้า เดลต้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมแนวรับอยู่ที่ตรงนี้ 138.5 แนวต้านอยู่ตรงนี้แนวต้านที่1 158แนวต้านที่2 161แนวต้านที่3 173.5ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็น2เขียวนะ ภาพเรามโนไว้รอก่อน2เขียวหน่อย ใช่ไหม2เขียวหน่อยนะ อยากให้ขึ้นไปนะอยากให้ขึ้นไป แบบนี้นะถ้ามันขึ้นไปตามนี้เนี่ยก็ ระวังนะแนวต้าน158 161พรุ่งนี้จะเป็น2เขียวก็ต่อเมื่อ ราคาทำไฮเหนือ153บาท50ตังค์นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยไม่ผ่าน ไม่ทะลุลงไปมันเด้งกลับมาก็รอลุ้นกันรอลุ้นกันนะครับใครที่มีหุ้นแล้วก็ stop loss อยู่ที่ 138.5 นะ โอเคตัวถัดมาตัวนี้ค่อนข้างสวยนะ สำหรับเจ้าตัว KBank แนวรับ KBank นะKBank เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับอยู่ตรงนี้ แนวรับคือ154แนวต้านคือตรงนี้ ผ่านหรือยังขอดูหน่อย เฮ้ยยังไม่ผ่านนะ เอ้ย ขึ้นมาหน่อยนึง ขึ้นมาหน่อยนึงนะเนี่ยหัวโผล่ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ยังไม่ confirm ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ ต้องรอ confirm อีกหนึ่งแท่งนะ ต้องรอ confirm อีกหนึ่งแท่งเดี๋ยวเราหาแนวต้านถัดไป แนวต้านถัดไปของตัว KBank นี่เลยนะ ยอดนี้แต่ว่าก่อนถึงยอดขอตรงนี้ก่อนแล้วกันสักนิดนึง โอเค KBank เนี่ย คือ2เขียวละนะ2เขียววัดใจละนะ พรุ่งนี้ เราก็ลุ้นนะว่าให้สามารถยืนเหนือ159ให้ได้แบบแข็งๆถ้าสามารถยืนเหนือได้แนวต้านถัดไปคือ 164.5 แล้วก็175ตามลำดับนะใครที่มีหุ้น หลุด154ก็ พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะสำหรับเจ้าตัว KBank ตัวถัดมากราฟนะกราฟก็เป็นแนวโน้มขาลงนะเพราะว่ายังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยมีแนวรับอยู่ที่ตรงนี้ คือ55บาท50สตางค์แนวต้าน61บาท ผมให้แนวรับอีกแนวหนึ่งแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะ โอเค ตัวกราฟเนี่ย แท่งราคายังเป็นสีแดงอยู่หมายความว่ามีโอกาสนะมีโอกาสยังย่อได้อีกนะมันยังไม่จบนะ <laughs> ยังลงไม่จบนะจากกราฟ time frame day นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเฝ้าระวังว่า55บาท50สตางค์เนี่ยถ้ามันหลุดไม่ดี นะสำหรับตัวกราฟถ้ามันหลุดไม่ดี นะมีโอกาสลงไปทดสอบที่50บาท25สตางค์นะแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้แท่งราคาเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวได้นะ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีก็จะเป็นสัญญาณที่ดีถ้าเราย่อยมาดู time frame เล็กเนี่ยก็คือ มันยังเป็น pattern ขาลงอยู่เห็นปะ แบบนี้ นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้อยู่ขากำลังเด้งขึ้นไป ถูกไหม ก็รอดูว่าจะสามารถ ขึ้นมาทำลาย61ได้หรือเปล่าถ้าทำลาย61ได้นะก็จะเปลี่ยนแนวโน้มแต่ตอนนี้ รอก่อน ใจเย็นๆนะรอก่อนใจเย็นๆนะขอให้มีสัญญาณ2เขียวกับตัวก่อน ค่อยว่ากันนะสำหรับตัวกราฟ ตัวถัดมาตัว Advance Advance เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ว่า จะมีการย่อนะเพราะว่าแท่งราคาเป็นสีแดงแนวรับอยู่ที่ตรงนี้268แนวต้าน293แล้วก็ตรงนี้299แนวรับอีกแนวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ สำหรับตัว Advance เนี่ยถ้าหลุดบริเวณ265 268คือโซนข้างล่างตรงเนี้ย ไม่ดีนะ โซนข้างล่างตรงเนี้ยไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็ เฝ้าระวังหน่อยเฝ้าระวังหน่อยนะครับถ้าหลุดโซนนี้ อันตรายนะ จากกราฟเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสย่อได้อีกนะสำหรับเจ้าตัว Advance ก็เฝ้าระวังนะ ตัวถัดมา CPALL นะ CPALL เป็นแนวโน้มขาลง แนวรับอยู่ตรงนี้ แนวต้าน ตรงนี้แนวรับอยู่ที่53บาทแนวต้าน 57.50 นะหรืออีกแนวหนึ่งก็ได้เนี่ยตรงนี้ สำหรับใครที่ มี CPALL ซื้อตอน 53 54 นะครับ ถ้ามันหลุด 55 บาท 50 สตางค์เนี่ย มีโอกาสลงต่อนะ มีโอกาสลงต่อนะ มีโอกาสลงมาทดสอบที่แนวรับเดิมอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นตัวเลขสำคัญ 55.50 ต้องจับตาดูดีๆนะสำหรับเจ้าตัว CPALL อ่ะตัวถัดมาโอ้ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้ BBL สวยนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหม แนวรับอยู่ที่ 147.5 แนวต้านตรงนี้ 157.5 แล้วก็ 159.5 อ่ะจากกราฟนะ แท่งราคาเป็นสีเขียวแบบนี้ก็หมายความว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 157.5 นะ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปนะ หลุด 147.5 ก็พิจารณาขายทำกำไรนะ ตัวต่อมา PTTEP PTTEP เป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับอยู่ที่ 116 บาท แนวต้าน 127 แล้วก็ 133 นะ ตัวนี้หลังจากที่ไปทำไฮที่ 127 เนี่ย ก็ย่อลงมาเลยนะ ก็ย่อลงมาแท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ แท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้ไม่ค่อยดี พรุ่งนี้ถ้ามันหลุดตัว 122 เนี่ย มันจะกลายเป็น2แดง มันจะกลายเป็น2แดงนะ ผมเปลี่ยนสีเป็นสีแดงปึ้ง เป็น2แดงแบบนี้นะ เฝ้าระวังนะ ถ้ามันเป็น2แดงมีโอกาสลงมาที่ 116 ก็ลงตามแนวโน้มหลักก็คือแนวโน้มขาลง ตัวนี้ก็เฝ้าระวังนะครับสำหรับ PTTEP นะ ตัวถัดมา KTB KTB ก็สวยเป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวรับอยู่ที่ 20 บาท 30 สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ 22 บาทนะ มีอีกไหม เดหาไม่เจอต้องไปดูที่วีค วีคก็มีตรง 24 บาท 24 บาท 50 สตางค์โอเค ประมาณนี้ คือสำหรับเจ้าตัว KTB เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะเป็นแนวโน้มขาขึ้นมีแนวรับอยู่ที่20บาท30 ตังค์ แนวต้าน22บาท ตัวนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ แนวต้านนะเพราะว่าแท่งราคาเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่ว่าระวังนะ ระวัง แนวต้าน แนวต้านคือว่าถ้ามันไปถึงแล้วไม่สามารถทะลุผ่านได้ ก็มีโอกาสกลับตัวลงนะเพราะฉะนั้นก็ระวังหน่อยนะ ตัวถัดมา PTT PTT เป็นแนวโน้มขาลง แนวรับอยู่ที่30บาท50 สตางค์แนวต้าน32บาทนะก็ ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าแท่งราคาเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแบบนี้นะเฝ้าระวังบริเวณ31บาท50 สตางค์ถ้าหลุดก็เป็น2แดง ถ้าหลุดเป็น2แดงหมายว่ามีโอกาสย่อลงมาที่30บาท50 สตางค์นะ ใครที่มีหุ้น31บาท50 สตางค์ จุดสังเกต ตัวถัดมาครับโอ้โห ตัวนี้สวย SCB สวยนะแนวรับตรงนี้117บาท ส่วนแนวต้านหาไม่เจอขอดูใน Time Frame Week Time Frame Week มีแนวต้านตรงนี้ก็คือ121บาท50 สตางค์แล้วก็ตรงนี้เลย135นะ แล้วก็มี130อีกแนวหนึ่ง แบบนี้นะคือ SCB สวยนะครับ3เขียวแบบนี้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะ ใครที่มีหุ้นวาง stop loss ไว้ที่117บาท ตัวถัดมา AOT AOT เป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับอยู่ที่56บาท75 สตางค์แล้วก็ แนวต้านอยู่ที่60บาท75 สตางค์ ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะ แนวรับแนวต้านค่อนข้างถี่นะ เพราะฉะนั้นก็ เฝ้าระวังหน่อยนะครับเฝ้าระวังหน่อย ตัวนี้แท่งราคาเป็นสีแดงด้วยนะ แท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้ ก็ ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดี คือมีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับที่ 56.75 บาทนะสำหรับตัว AOT ตัวนี้รอที่แนวรับดีกว่านะจากกราฟรอดูที่แนวรับดีกว่านะ แล้วก็มีแนวรับตรงนี้อีกแนวหนึ่งแต่ว่า มันเคยทะลุผ่านมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้ตัดทิ้งได้เลยนะ เพราะมันทะลุผ่านมาแล้วใช่ไหม เนี่ยมันเป็นแบบนี้ถูกไหมปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งมันเป็นคนละขากันละเนี่ย เพราะฉะนั้น เราจะไม่พิจารณาแนวรับตรงนี้เราจะลงมาข้างล่างเลย นะลงมาข้างล่างเลยนะครับ โอเค ตัวถัดมา INTUCH เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบนะแนวรับอยู่ที่ 92.75 บาท สตางค์แนวต้าน 99 บาทนะแนวต้าน 99 บาท ตัวนี้ก็เฝ้าระวังเหมือนกันนะมันเป็น sideway ถ้าหลุด 92.75 บาท นี่งานหยาบนะ งานหยาบนี่ เจอกันอีกทีคือ 82.50 บาท เลยนะ โอ้ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูแนวนัยยะสำคัญก่อนนะ ใช่จริงด้วยคือแนวเนี้ย 82.50 บาท ก็ ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ดีนะ ตรงนี้ไม่ดี ตัวถัดมาตัว True นะ True เป็นแนวโน้ม sideway นะครับเป็นแนวโน้ม sideway แนวรับอยู่ที่ตรงนี้ 10.30 บาทแนวต้าน 11.60 บาท แล้วก็ 12.10 บาท 12.40 บาท แนวต้านค่อนข้างเยอะนะ แนวต้านค่อนข้างเยอะแล้วก็แนวรับก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรง ตรงนี้ แนวรับโซนนี้ค่อนข้างแข็งแรง นะ เพราะว่ามันมีคนติดอยู่แถวๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว True เนี่ยมันเป็นแนวโน้ม sideway แบบนี้เราก็ ไม่มีหุ้นเราก็ไม่ต้องเทรดนะรอดู ว่ายังไงนะครับแล้วก็ถ้ามันขึ้นเนี่ยก็ อาจจะขึ้นลำบากไม่ใช่ขึ้นลำบากขึ้นช้าเพราะว่ามันแนวต้านเยอะนะแนวต้านเยอะนะครับ ส่วนใครที่รอรับ True ก็รอดูแถวๆนี้ รอดูแถวๆนี้นะ10 บาท 10 บาท 30นะแต่ว่าถ้าหลุดก็ ไม่พิจารณาแล้วนะ ถ้าหลุดก็แสดงว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะ โอเค ตัวถัดมา KCE เป็นแนวโน้มขาลง แนวรับอยู่ที่ 21บาท30 แนวต้าน 25บาท25 สตางค์ แนวต้านที่2 30บาท75 สตางค์ พอดูซิมีเปิดแก็บไหม ไม่มีเปิดแก็บด้วย โอเค ก็ถูกละ แล้วก็มีแนวต้านที่เป็นนัยสำคัญคือเส้นค่าเฉลี่ยก็คือ 30 บาทนะ ใครที่มี KCE นะครับ ก็ดีใจด้วยนะ วันนี้แท่งราคาเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ ถ้าจะขึ้นต่อต้องทำไฮเหนือ 25 บาท 25 สตางค์ในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่มีหุ้นแล้วนะ หลุดตรงนี้ก็คือ 23 บาท 80 สตางค์ก็ขายทำกำไร ถ้าคุณมีทุน 21 บาท 30 22 บาทอะไรเงี้ย ถ้ามันหลุดตรงนี้นะ 23 บาท 80 สตางค์ก็ขายออกก่อนนะครับ ตัวถัดมา BDMS BDMS เป็นแนวโน้มขาลง แนวรับอยู่ที่ 23 บาท 20 สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ 24 บาท 90ให้แนวต้านอีกแนวหนึ่งตรงนี้นะ แต่ว่าแท่งราคามันเป็นสีแดงแบบนี้ก็หมายความว่ามีโอกาสย่อลงมาที่แนวรับนะ มีโอกาสย่อลงมาที่แนวรับ เพราะฉะนั้นใครที่มีทุนนะ 23 บาท 20 23 บาท 80 แถวๆเนี้ย ก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะ อย่าให้มันกินทุนเราไปนะ ใครไม่มีหุ้นก็ไม่ซื้อนะขาลง ถัดมาตัว CPN เป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับ 53 บาท 75 แนวต้าน 58 บาท 75 ตัวนี้เราก็ไม่สนใจนะ ถึงมันจะบวกก็ตามนะ เราก็ไม่สนใจว่าแท่งราคามันเป็นสีแดง แล้วก็เป็นแนวโน้มขาลงด้วย รอให้มีสัญญาณการกลับตัวก่อนค่อยพิจารณานะ ใครที่มีหุ้นหลุด 22 บาท 50 ก็ไม่ค่อยดีนะ ตัวถัดมา โอ้โห CZ นะ หรือว่า Qualcomm นะ ตัวนี้สวยดี สวยดี แนวโน้มขาขึ้น แนวรับอยู่ที่ 9 บาท 10 ตังค์ แนวต้าน 11 บาทนะ แนวต้าน 11 บาท ถ้าผ่าน 11 บาทไปได้ แนวต้านถัดไปคือ 12 นะ เอาแค่นี้ก่อน <laughs> เอาแค่นี้ก่อน ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปนะ สำหรับตัว Qualcomm นะ แท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่ โอ้ตัวถัดมา IVL เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะ แนวรับอยู่ที่ 24 บาท 10 สตางค์ 23 บาท 30 นะ ก็คือโซนนี้ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 27 บาท 50 สตางค์ เพราะฉะนั้นใครที่มี IVL รอดูแถวๆนี้ ว่ามัน รับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่หลุด 23 บาท 30 สตางค์ก็ ลง นะ โอเคนะ ใครที่ รอนะรอ IVL ก็รอดูตรงนี้ว่ามีสัญญาณการกลับตัวไหมถ้าไม่มีก็ไม่เอารอดูก่อน ตัวถัดมา BTS นะ BTS ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวรับอยู่ที่5บาท25 สตางค์แนวต้าน6บาท25นะ ตอนนี้ใครที่มีนะใครที่มีหุ้นนะครับใครที่มีหุ้นตั้งแต่3บาท76 4บาทตัวนี้ถือไปเลยถ้าไม่หลุดตัว5บาทนะถ้าไม่หลุด5บาทก็ถือไปเลยส่วนใครที่เพิ่งซื้อนะแถวแถว4บาท50 5บาทอะไรประมาณเนี้ยก็คือ ล็อกกำไรไว้ด้วยนะเอาตรงนี้ คือถ้ามันหลุด เดี๋ยวขอดู time frame ตรงนี้เห็นไหม จังหวะที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยถ้ามันหลุด5บาท75เนี่ย ก็ ขายทำกำไรหน่อยนะ สำหรับเจ้าตัว BTS ตัวถัดมา KTB เป็นแนวโน้ม sideway นะ แนวรับอยู่ที่1บาท78แนวต้าน1บาท88นะ ใครที่มีหุ้น ก็พิจารณา ขายทำกำไรหน่อย หรือว่า ถ้ามันขาดทุนก็ตัดขาดทุนถ้ามันหลุด1บาท78นะ หลุด1บาท78ไม่ดีเลย หลุด1บาท78ไม่ดี KTB นี่โอ้โห มันจะมีแนวรับแนวต้านเยอะนะมันขยึกขยือขยึกขยือนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าหลุดตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีนะ ก็ครบถ้วนนะครับทั้ง20ตัว นะก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะว่าจะเข้าหรือว่าจะคัดดีนะครับก็ ฝากด้วยละกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ไม่อยากพลาดการอัปเดตข้อมูลหุ้นแบบนี้ทุกวันก็สามารถกดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ถูกใจจริงๆก็กด Super Thanks ให้เราก็ได้นะจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับวันนี้คงประมาณนี้สวัสดีครับ